คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ สวัสดี EP ที่ 4 ของงวด 16 ตุลาคม คลิปนี้แอดมินก็มีแนวทางดีๆมาฝากอีกแล้วค่ะ โดยจะมีแนวทางเลขล่างของแอดนัน แนวทางของแอดบีวนา แอดมรกต แอดใต้ฟ้า อาจารย์อ่อมธนพัฒน์ แล้วก็แนวทางของติ๊กพารวยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินด้วยค่ะ เริ่มต้นกันกับแนวทางของแอดบีวนา 1 ตุลาคมงวดที่แล้ว แนวทางของแอดบีวนาก็ไม่ได้มาตามนัดนะคะ หลุดทั้งแนวทางชุดบนแล้วก็แนวทางชุดล่างเลยค่ะ งวดนี้ก็มาแก้มือกันใหม่นะคะ กับแนวทางของงวด 16 ตุลาคม แอดบีวนา แนวทางเลขรัฐบาล ให้วิ่ง 2 รูด 2 เลข 2 ตัวเด่น ก็จะมีเลข 21 23 กับ 29 เด่นที่สุดให้เม็ดเดียวก็คือเลข 23 ค่ะ เลข 3 ตัวจะมีเลข 121 123 129 กับ 113 เลขเด่น 2 ก็ให้มาตรงกันหลายสำนักเหมือนกันนะคะ โดยจะมีเลข 21 ตรงกันกับอาจารย์นอตตี้ แล้วก็ตรงกับเลขซองลาภผลพูนทวี สำหรับเลข 21 กับ 23 จะตรงกันเลยกับหนุ่มสุพรรณ ตรงกับเลขท้าย 2 ตัวใบสีฟ้า แล้วก็ตรงกับเลขซองมือทองค่ะ มาลุ้นกันว่าเลขของแอดบีวนางวดนี้จะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดมรกต ซึ่งแนวทางนี้แอดมินไม่ได้เห็นข้อมูลมาหลายงวดเลยค่ะ แต่ว่าเขาเคยมีผลงานในงวด 1 สิงหาคมโน่นเลยนะ แอดมินก็ได้ลงแนวทางให้อยู่ค่ะ ปรากฏว่างวดนั้นเข้าทั้งบนและล่าง ชุดหนึ่งจะมีเลข 14 อีกชุดก็มีเลข 64 เข้าทั้ง 2 ชุดเลยนะคะ งวดนี้ก็ลุ้นให้เข้าอีกเหมือนงวด 1 สิงหาคมเลยนะ มาดูกันเลยกับแนวทางของงวด 16 ตุลาคม แอดมรกตให้เลข 3 ตัวมาชุดเดียว ก็คือเลข 214 เลข 2 ตัวจะมีเลข 14 12 กับ 42 ซึ่งเลข 2 ตัวก็เป็นตัวเลขที่ตัดมาจากชุด 3 ตัวเลยนะคะ แอดมรกตบอกว่าให้เน้นบน แต่ก็กันล่างไว้ด้วยค่ะ ซึ่งเลข 14 กับ 42 ก็ให้มาตรงกันเลยกับเลขซองมือทอง และเลข 14 12 กับ 42 ก็ให้มาเหมือนกันกับเลขท้าย 2 ตัวใบสีฟ้าเลยค่ะ มาลุ้นกันว่างวดนี้เลขของแอดมรกตจะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ต่อไปก็เป็นแนวทางเลขล่างของแอดนัน สถิติ 5 งวดล่าสุด มีเข้าติดกัน 3 งวดติดในงวด 1 สิงหาคม งวด 16 สิงหาคม แล้วก็งวด 1 กันยายน แล้วก็มาหลุดไป 2 งวดติดเลยค่ะ ในงวด 16 กันยายนกับ 1 ตุลาคมที่ผ่านมานี้เลยนะคะ งวดนี้ก็ขอให้กลับมามีผลงานอีกครั้งค่ะ มาดูกันเลยกับแนวทางของแอดนัน งวด 16 ตุลาคม เลขล่างให้วิ่ง 8 รูด 8 เลข 2 ตัวให้เน้นเลข 81 83 กับ 85 2 ตัวรองก็จะมีเลข 84 86 กับ 80 สำหรับเลขดับให้ดับที่เลข 2 แต่จะดับอยู่ไหมก็รอดูกันค่ะ ยังไงก็แล้วแต่ถ้าดับเจอเด่นก็ให้เลือกเด่นไว้ก่อนนะคะ ส่วนเลขเด่น 8 ก็ให้มาตรงกันเลยกับแอดซันเดย์มีเลขที่ตรงกันก็คือเลข 83 กับ 89 และเลข 81 83 84 กับ 80 ก็จะไปตรงกันเลยกับอาจารย์นัทค่ะ มาลุ้นกันว่าเลขล่างของแอดนันจะมาให้เห็นในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ถัดมาก็คือแนวทางของติ๊กพารวย สถิติ 2 งวดหลังสุด เลขเด่นเข้าทั้ง 2 งวดเลยนะคะสำหรับคู่เด่นเข้าแค่เพียงงวดเดียวเท่านั้น ในงวด 16 กันยายนที่มี 62 เข้า 2 ตัวบนตรงๆเลยค่ะสำหรับงวด 1 ตุลาคมก็เข้าแค่เพียงเลขเด่น 9 เท่านั้นนะ มาลุ้นกันใหม่กับแนวทางของติ๊กพารวย งวด 16 ตุลาคม เลขลับมีที่มาให้วิ่ง 4 เลข 4 มาล้านเปอร์เซ็นต์ เลข 3 ตัวจะมีเลข 945 946 947 กับ 944 เลข 2 ตัวก็จะมีเลข 4554 4664 4774 แล้วก็ 44 นะคะ ให้อัดหนักๆที่เลข 4774 กับเลข 947 และเลขบนล่างให้เน้น 4554 กับ 945 ซึ่งเลขเด่น 4 ก็เหมือนว่าจะให้มาเหมือนกันเลยกับแนวทางของหนุ่มบอระบือ ให้เด่น 4 มาเหมือนกันเลยนะคะ โดยจะตรงกันเลข 4664 ค่ะสำหรับเลข 4554 กับ 4774 ก็ตรงกันเลยกับอาจารย์บุญรอดพารวยนะคะ มาลุ้นกันว่าติ๊กพารวยจะพารวยในงวดนี้ได้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ถัดไปก็เป็นแนวทางของอาจารย์อ่อมฐานพัฒน์ในงวด 1 ตุลาคมที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์ก็กลับมามีผลงานแล้วค่ะ โดยจะมีเลข 65 กับ 95 ที่มาทั้งบนและล่างเลยนะคะ งวดนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันต่อค่ะ มาดูกันเลยกับแนวทางของอาจารย์อ่อมฐานพัฒน์งวด 16 ตุลาคม ให้มาเม็ดเดียวก่อนนะคะ ก็คือเลข 47 ค่ะสำหรับแนวทางเพิ่มเติมก็รอดูกันอีกทีนะคะ ซึ่งเลข 47 ตัวนี้ก็ให้มาเหมือนกันเลยกับอาจารย์บุญรอดพารวย แล้วก็ให้มาตรงกันกับติ๊กพารวยด้วยค่ะจำได้ว่าเมื่อปีที่แล้วแนวทางของอาจารย์อ๋อมเข้าแบบปังๆก็ช่วงปลายปีแบบนี้เลยนะคะ ก็มาลุ้นกันค่ะ ว่าแนวทางของอาจารย์อ๋อมฐานพัฒน์จะเข้าอีกในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ปิดท้ายกันกับแนวทางชุดนี้ของแอดใต้ฟ้าค่ะ สถิติ 8 งวดล่าสุด มีหลุดไป 2 งวด เลขเด่นเข้าทั้งหมด 6 งวด สำหรับคู่เด่นจับคู่เข้าทั้งหมด 4 งวดนะคะ ในงวด 16 มิถุนายนก็มา 40 1 กรกฎาคมมา 30 สำหรับงวด 1 สิงหาคม เข้าทั้งบนและล่างเลยค่ะ มีทั้งเลข 41 กับ 46 เลยนะคะ และในงวด 16 สิงหาคมก็มา 67 ค่ะ แต่ว่าในงวดล่าสุดงวด 1 ตุลาคมที่ผ่านมานี้ ก็เป็นที่น่าเสียดาย หลุดไปนะคะ ทุกแนวทางย่อมมีเข้ามีหลุดนะ เอาเป็นว่าก็มาลุ้นกันใหม่กับแนวทางของงวดนี้ค่ะ แอดใต้ฟ้า เลขรัฐบาล งวด 16 ตุลาคม ให้เด่น 2 รูด 2 คู่เด่นจะมีเลข 21 25 26 27 กับ 28 เลขเด่น 2 ก็ให้มาตรงกันหลายสำนักเลยค่ะ โดยจะมีเลข 21 26 กับ 27 ตรงกันเลยกับเลขซองลาภผลพูนทวี สำหรับเลข 21 25 26 กับ 27 ก็ตรงกันเลยกับเลขซองมือทอง ตรงกัน 4 ชุดเลยนะคะ เลขเด่น 2 ของแอดใต้ฟ้า จะมาในงวดนี้ไหม ก็มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะ ทุกแนวทางย่อมมีเข้ามีหลุดค่ะ แต่ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับทุกท่าน และถ้าหากว่าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด หรือว่าพูดอะไรผิดไป แอดมินก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งในคลิปหน้า EP ถัดไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีรวยๆนะคะ